สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยุตตังประเทศและก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอซีทางฟั่งไทยเพอสุขุสุขุนเกิดเหตุชุนลมุนขึ้นเนาะทางด้านของแถวสะเกวนะจึงมีชาวบ้านทางฝั่งคำเอนมีทั้งเด็กน้อยพูดเท่านะ แท่ที่ใหญ่ไปกว่านั่นก็นคือทหารปลอมตัวเป็นชาวบ้านนะปนเปไปกับชาวบ้านเพื่อกดดันให้ลืมอหัวออกนะชาวคอมเมนต์นะตะโกนออกมาว่าให้ฟังประชาชนเขาคือประชาชนคนธรรมดาตาดำๆเขา่า <c oughs> คืออันนี้อยากสร้างให้ทหารฟังความคอมเมน เขาจะไปฟังกันอย่างจเจ้าเป็นคนไทยอยู่ใส่ลืมตัวตีเมน,นนะหลังจากที่พวกเขาพยายามพักดันแล้วก็พยายามมาั่งหัวนั่นออกนะหัวที่กั้นนะลวนนามเพลงนะที่เขาเอามากั้นนั่นเนาะชาวบ้านหลายคนซ้อยกันนะทั้งเป็นทาหารปลอมชาวบ้านปลอมเนี่ยแหละนะซ้อยกันมั่งเอาไก้เฮโฮกันนะ มีการประกาศเบ้าออกมาดังๆนะให้ฟังปัะชาชนนะเห็นใจปัะชาชนนี่นะสร so ้างให้เขาฟังปัะชาชน์คนมาพวกคนเป็นประสาชนปัสสาชนไพรนะ่ะนัแทนโมโพสร้างให้ทหารนั่นถอยออกไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองพอเขามั่งหัวได้น่ะพวกเขากลับลุเข้าไปเฝ้า อยู่ในพื้นที่ของไทยแล้วมาอ้างมโนมานานะว่านั่นเป็นพื้นที่ของมรเดีนมนะถ้าจะให้พวกเขาออกไปแล้วจะให้พวกเขายุ่งใส่กัน่ถามทหารได้นะต้องเห็นใจประชาชน์กันมาประชาชนคนป่าดำๆกัน่ะเบื้องจากในคลิปนะพวกเขาพยายามกดดันทุกอย่างพยายามดันนะเอามือดันกันไปข้างหน้าเพื่อให้อัน มังหัวหันออกให้ได้นะถืออาวุธกันคนละไม้ละมือคนละไม้ค้อนไม้หยางผู้ใส่หมวกกันนอกกระส่ไปผู้เฮ็ดหยังได้กระเฮ็ดไปนะเพื่อมังหัวนั่นออกเพื่อจะบุกลุกเข้าไปทางเขตแดนของทางฝั่งไทยแทมพอ,พอปักลักกันนอนอยู่ในพื้นที่อีกเออจ้ะนะบยอมออกจากพื้นที่นะเดี๋ยวยุงกัดมาเป็นไข้มาจิบใบเซไทยอีกนะแห้งกันป่อยอปนัดน,นะ ไทยใจดีเกินไปนะเรื่องนี้นะฮู้บอกว่าจุดอ่อนที่พวกเขาจับได้คืออย่างคือถ้าเขาฮู้ว่าทหารไทยนะเป็นคนใจอ่อนบเเห็นอย่างกับเด็กน้อยบอร์เฮนอย่างกับผู้เฒ่าบเร์เนอย่างกับปัตสุนฉะนั่นแล้วนะคนคอมเนเขาจะบอเอาทหารเข้ามาเจรจาถ้าฮู้อยู่ว่าถ้าเอาทหารมาเจรจาจะบบได้เป็นผลทหารไทยจะ่บฟังนะแต่ยึดมั่นในหลักเกณฑ์ที่ว่า นี่คือทหารประจันหน้ากันนี่คือววลาบุรุษนะแต่เขามาจับโปทหารไทยได้คือทหารไทยใจดีใจอ่อนโบเห็นอย่างกับผู้ญิงโบเห็นอย่างกับเด็กน้อยบเห็นอย่างกับผู้เท่าบเห็นอย่างกับปัสสนนะุจน์่ะนั่นคือจุดอ่อนของทหารที่เขาจับได้นะฉะนั้นแล้วเขาจึงปลอมมาโตมาเป็นปัสสุจนและก็ยั่งนะ เห็นบอกในคลิปวิดีโอที่เขาดันออกมาพยายามดันนะทหารไทยเขาประเฮตอย่างไรนะเพราะว่าเขายึดถือหลักสิทธิมนุษย์นะและเกาก็บอกอยากเย็ดให้ประเทศเสียซื่อเสียด้วยการที่จะลงไปพักดันึ้นทั้งๆเขาเขาเกลียดได้นะทั้งๆท,ท,ที่ทหารไทยสามารถใส่แก๊สน้ำตานะหรือว่าใส่อย่างก็ได้ที่ให้มัน เฮดให้พวกเขาหยุดนะ้าตอนนั้นเตะทหารไทยกับโบเฮตนะเพราะเขาถือว่าการทําให้ปัสสา์ไบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งเขมรนั่นคือบ่ยุติธรรมคือพวกเขาจะบบเฮตนะนั่นนะคือจุดอ่อนที่เขมรเขาจับได้จับไตได้แล้วเขาจึงเอาปัสสณ์เขามาเป็นโล่กำบังนะเอาปัสสณ์เอาเร็กน้อยบ้เทาภูแก่คนพิการพระอยู่ในวัดกรโขนกันมาเบิดตบันเนนะ เพื่อจะมั่งหัวหรือหัวนี่ออกเพื่อจะกดดันเขาหัยวยู่ในวัฒนธรรทางฟั่งไทยเขาจะบกทำให้ผัสโซนคนพวกนี้เขาแกพวกเขาจะประจันหน้ากับนี่นะกับคนที่ว่าคนปุกปักซาดคือกัดน,นะเขาอา้นมันอย่างกับสัตตูเซ่งหน้าที่อ่ามันสามารถต่อรอกก่อนได้นะ เขาจะบเฮ็ดกับพวกอันปอยออ้อนนี่อันนี่นะบเหเฮ็ดกับปาสสณ์โหเฮ็ดกับผููเท่าเดกน้อยภูแก่เนีย่ยเขาจะบหเฮ็ดนะนี่คือความเสียเปรียบที่ทหารไทยได้ครับนะและถ้า,าเมรน,นี่คือหัวหมอนะหัวหมอพยายามเฮ็ดทุกวิธีทางนะสร้างให้เขาบอกเขานะ่ะว่าบอกให้อา่าอย่าทําให้ปัะสสะณ์นะต้องฟังปะสะัสสณนสูตีนะ สูจิเมนประชาชนเขายู่ใส่นะ่ะแหกตาเบิง้งนั่นคนละประเทศนะ่ะทหารไทยยอมถอยเห็นมอปราชาชนย่างเข้าไปหาเขาทหารไทยถอยออกถอยออกถอยอ,อกนะจนไปยืนรวมกันอยู่มองนั่นนี่แหละคือข้อที่ขมต์มันใส่มาให้ทหารไทยเันเสียเปียกนะก็คือนี่แหละเขาเอาประสาชนเขาเป็นโลกกบงังทหารก็มียู่ในนั่นเตกเขากับ บทแสดงตัเขากับปลอมตัวมากับปัสสนนะมอมอนะหัวหมอเลยนะหัวหมอเขาเล่นบสะอาดนี่แหละนะพอได้ปุ๊บพากันเฮโฮแบบสะใจแบบย่อยขนาดเลยนะถึงเวลาที่ปัสสณนแถวสาแก้วนะที่จะออกมาส่้อยทหารทางฟั่งไทยแล้วนะ ในเมื่อเขาอยากใส่แบบนี้ก็ต้องเอาทางนี่มาแก้กันนะมันจึงโสมกันได้นะมันจึงโสมกันนะเท่ากันทิตตามท้าเบิร์กกันต่อไปได้ยินข่าวว่าเจที่เอ่าเคลิร์นไาอย่างกับเคลิรนเจยอย่างละค่อยกะริืมซื้อแล้วหะนะกําลังเดินทางไปนะมืออื่นคาดว่าจะมาส้อยทหารประจันหน้าอยู่นี่แหละนะสะแก้ว เป็นกำลังใจให้เจ้เพื่อนส่งกำลังใจให้เจ้เพื่อน,นหลายนะก็ส่งกำลังใจให้ทางทหารไทยนะั่นและก็ปรศะชะนคนไทยที่จะเข้าไปส่้อยทหารไทยนาะมืออื่นนะคือเขาเล่นแบบนี้มานะในเมื่อทางฝั่งไทยทหารไทยเขายึดหลักสิทธิมนุษยธรรมันเป็นหลักนะ,ขะเขาโบเผู้เทากับเล็กน้อยโบเฮ็ดบธรรมให้นะฉะนั้นลปะปัศชนคือทางออกที่ดีที่สุดนะตอนนี้เลยนะ่ะ จ้งใดก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทั้งฝั่งไทยนะสู้เขานะ